สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้สอนสวรรค์จะพาไปดูการแข่งขันกีฬาที่นักเรียนเนี่ยพร้อมทำตามที่คุณครูเคยสอนค่ะ เมื่อนักกีฬาน้องๆรุ่นเล็กลงแข่งวิ่งออกตัวปุ๊บวิ่งกันเต็มที่ค่ะ แต่พอใกล้ถึงเส้นชัยมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆหยุดยืนกันหน้าเส้นชัยไม่มีใครยอมเข้าเส้นชัยคุณครูก็เรียกเข้ามาลูกเข้ามาก็ไม่ยอมผ่านเชือกกั้นค่ะน้องบอกนะคะว่ามีเชือกกั้นแบบนี้แล้วจะไปได้อย่างไรมันผิดนะครับคุณครู
Wow.
คุณครูค่ะก็ครูสอนไว้เองว่ามีเชือกกั้นแบบนี้ผ่านไม่ได้ค่ะและสะเก็ดข่าวต่อมานะคะไปชมภารกิจของคุณครูในวันสุนทรภู่ไปกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติอุทิศพิทยาคารจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่เช้านี้บรรดาคุณครูก็กลายเป็นพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรรวมถึงตัวละครในวรรณคดีบทบาทต่างๆ แต่งตัวมายืนรอรับนักเรียนดูจะร่าเริงสุดๆก็ครูนางยักษ์หลายๆคนคงคิดว่าชุดเนี้ยจะถูกใจคุณครูมากแต่บางครั้งชุดเนี้ยก็ทำให้คุณครูเครียดเหมือนกัน
ทำไมไม่ได้ล่ะกระพริบแล้วกระพริบอีกนะ
ครับ
มันจำเราไม่ได้เลยเหรอค่ะ
อ๋อหักเงินเดือนแน่
อ๋อค่ะ
เพราะบันทึกเวลาทำงานไม่ได้เครื่องไม่รู้จักคุณครูลองบันทึกเวลาอยู่หลายครั้งก็ไม่ได้วันนี้จะขาดงานไหมนี่ ดูท่าทางเครื่องสแกนจะไม่ชอบหน้านางยักษ์นะคะแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ